ต่อไปเป็นขบวนสามผีครับพี่น้อง ก็สิมีพี่คนน้ำบ้านนาซาว พี่บุงเตาหูเรือ <laughs> แล้วก็พี่อันพี่ยังอีกก็ <laughs> เนี่ยก็ลืมแล้วเพิ่นห้องใส่ค่อยแล้วก็ลืม ผีตาโขนด่านซ้ายสามผีนะครับ ผีคนน้ำผีบุ้งเต้าและผีตาโขนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสามผีสวัสดีครับ ขบวนสามผีครับขบวนสามผีโอ้มวนจากสามผีนะ น้องผู้เศร้าไตดำนาปนาด ไตดำนาปนาดครับไตดำนาปนาด โอ้ไตดำมาไล่คือเก่าพี่น้องปีนี้ก็ได้ คุณนะ ไตดำครับไตดำ ไตดำครับไตดำ สาวไตดำนาปนาดเสียงกลาง มาดู สุดยอดครับสุดยอด โอ้ได้ดีแล้วไทยดำได้ดีแล้ว สุดยอด ไทยดำครับไทยดำมาในสิ้นลายแตงโมปีนี้สิ้นลายแตงโม สวยงามครับผม ไม่หมดครับไทยดำไทยดำไทยดำยังไม่หมดครับไทยดำ พี่คนน้ำหนาเศร้าครับพี่คนน้ำหนาเศร้า พี่คนน้ำ ผีตาโขน สามผีครับสามผี บอลจับบอลจัง โอ้พี่คนน้ำมาไล่เก่ง ผีตาโขนครับผีตาโขน ตาโขนครับพี่ตาโขน ผีตาโขนครับผีตาโขน ไล่เก่งไล่เก่ง สวัสดีครับ วัดโด เป็นจังหวะกระดอกกระดอก ผีตาโขนครับผีตาโขน ผู้บ่าวพี่เตียโคตรนะรอบอกผู้บ่าวพี่ตาโคตรนะ โอ้พี่ตาโคตรไล่เก่ง พี่ตาโคตรก็ไล่พี่คนน้ำก็ไล่ สุดยอด